อยู่ไหนแม่บอก <laughs> แม่เข้ามา แม่เข้ากล้องไหม แม่เข้ากล้องไหมแม่มาแล้ว เดี๋ยว แม่เข้ากล้องมาสิแม่ อยู่ไหนลูกสาว ลูกสาวมา มาดูข้าวว่าข้าวพอเกี่ยวหรือยัง มีคุณยายเอามาข้าวมาตาก เดินเฮียนพร้อม รีบเข้ากล่องแน่ เข้ากล่องแน่เรื่อยๆเข้ากล่องนี้แม่สิขอเข้ากล่องมึงกันมึงกัน ชึบ อืมนี่ไงยอมรับจุ๊บ เพิ่มอย่าติงอย่าติงอย่าติง มาอย่างนะ
เจ็บตา
มาเลย
เจ็บ
อะไรอ่ะ ลบออก
อ้วนมามันมาก
เอาไม่เห็นแม่เลยเราเราต้องลบออก
เห็นไหม
เราต้องลบออกตรงนี้เหรอ อุ้ยไม่เอา
เห็นไหม
ไม่ไม่ยัง
เอาก็สิบ่เห็น
เอาใหม่ เห็นแต่ดาวบนมืด แม่เห็นค่อยอยู่ใช่ไหม
เห็น
ค่อยไม่เห็นเราเลย ไม่เห็นแม่เลย
ไม่เห็นหน้า
โอ้ไม่เห็นหน้าแม่เลย แม่ พี่พลอยแม่มา มื้อเช้านี่แม่อัน คอยบอกให้ขึ้นไปปลูกคอ บางตีห้าโมงเนี่ย
อ่า
มองไม่เห็นเออใช่ไม่เห็นแม่จริงๆด้วยอ่ะ
เอามองไม่เห็นยายทำไม่เป็นอีกแล้วเลยนี่
เอออีกแล้วแหละมันมันจะตอนนี้มันเขียนคำมันให้ค่อยเพิ่มใช่ไหมเขาก็เลยเพิ่มแล้วทีนี้
อืม
มันตอนนี้มันกำลังเขียนคำว่าลบออกแล้วก็กากบาทอยู่นี่ หน้าจอนี่
เอา
เออ เขาก็กดแต่ก่อนนี้ก็กด
โอ้ย
แต่ก่อนนี้กดมั่วๆหรือเปล่ามันได้นี่ เอาใหม่นะแม่นะ แม่ลองทำใหม่นะแม่นะ แม่นะ
กดออกไหมกันนะ
กิน ทำใหม่นะเดี๋ยวนะลบออกซุบ ลบออกแอลดีเปลี่ยนเป็นผู้รับชม บทบาทปัจจุบันแขกรับเชิญ แขกรับเชิญก่อน ลบแอนอรดีออกจากการแขกรับเชิญเอายังมัน
อืมลบเลยลบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแอดเข้าไปใหม่
อืมโอเค นั่น นั่น
แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่มาใหม่ ตุ้งดิ้งตุ้งตุ้งติง ตุ้งดิ้งตุ้งตุ้งติง ตุ้งตะละลุงตุ้งติง
อืม ต้องเก็บให้หมดก่อน
เหรอ เริ่มปาร์ตี้ดาวกันเลย ปาร์ตี้ดาวกันเลย ดูนะแม่มายัง อันนี้สาระยังยังยัง
จะจะมามาหมดแล้ว
อืม
เอาแต่ไม่พูดเรื่องอ่ะ
อะไรนะลูก
แต่ไม่พูดเรื่องอ่ะ
พูดเรื่องอะไรลูกอ๋อหมดแล้วเหรอคะ เอาอีกไหม
แต่น่ะ
อะไรนะ
เป็น ฟังแต่
โอ้ยมีแต่ยายแตนพูดไม่ฟังไม่ฟังยายแตนก็ไม่ได้ยิน โอ้ยไม่สบายข่อยหรอมันพูดอะไรมันก็มาดิแท้ พูดอะไรดิแท้ พูดว่าดิแท้โอ้ โอ้ย ตัวดิแท้
ไป
อุ้ยโอ้ยขาเหล็กโดนเหล็ก
ว่าย
ไม่เอา
แต่ทุกคนนี้ว่าพลอยจะเจ็บนะ
เอาก็เป็นพลอยไปเตะเองอ่ะยายไม่ได้ทำ
ไม่ฟังอ่ะ
เอามาบอกเราไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 พูดก่อนอุ้ยแม่มาแล้วแม่มายังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ แม่มายังแม่แม่ไม่แอดมาอีกอ่ะ เออ เอา ไม่ใช่ว่าแม่ให้เราลบไม่ใช่ว่าต้องยกเลิกเหรอ เดี๋ยวดูก่อนยังไม่มาแม่ยังไม่มาเลย เอา อืมแม่ไปไหนเนี่ย เอา มาทางนี้ก่อนเนี่ย
อย่าเสียงดัง
ไม่บ่ได้เสียงดังดอกแม่ อืมอืม
อ้าปากดูดิ
ถ้าฝากไงดูดูดูกล้องเราที่ไปไหนเนี่ย กล้องเราไปไหน ดูกล้องเราหมด อิ่มแล้วยังอิ่มแล้วก็ให้พี่กินต่อเอาพี่กินต่อพี่ โอ้ย มืดเลย <laughs> ไม่ได้มืดหรอกเพราะว่าค่อยกลับกล้อง เอานมให้ก่อน
หมดนะ มันหมดแล้ว
ให้พี่ใหม่ก็ได้ไม่ต้องไปล้อเลียนพี่ดอก ยายทำให้ใหม่ กินปลาป่น
ฝัน
ผู้ขอบคุณหัวใจรัวๆเลยขอบคุณเห็นไหมกดถูกใจปุ๊บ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 ขอบคุณค่ะ อุ้ยแม่มาหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวดูแม่ก่อนนะ มาแล้วแม่ยอมรับแล้วซึบ คุณกำหนดเป้าหมายเดี๋ยวนะสาธารณะขอให้แอริกเข้าร่วมเพื่อภาพสุดใช่ไหม หากยอมรับเขาจะเข้าร่วมด้วยวิดีโอหรือเลี้ยงเท่านั้น ยอมรับ ก็เราก็เพิ่มก็ถูกแล้วนี่ มาอย่างแม่ แม่แอนส่งดาวให้ห้าสิบดวงด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ แม่ไปไหนเอาอีกอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้วนี่ เอ๊ะแล้วทำไมเราไม่เห็นหน้าแม่เลย
โอ้แบบใดอีกให้หมุนกล้องอิหยังอีกบัดนี้
เห็นหน้าแม่ไหม หนู แม่ก็กดอย่างนี้แหละแต่ก่อนแม่ก็กดอย่างนี้แหละแต่มันไม่
ได้แล้วเรียกเสียงร้องกับคนอื่น
โอ้เหรอ ไม่เป็นเรื่องเสียงดังแม่
บ่ข่อยงงระบบอีหลี
แม่ เรียกสิ หนูลองเรียกแม่สิ น้องเพชร น้องเพชรเรียกแม่ก่อน น้องเพชรจ๋า
เพชร
น้องเพชรจ๋า
โอเค
พี่พลอยจ๋า
จำไว้ เพชร
ไม่ได้ยินเสียงแม่ด้วย
เอา
มันเป็นไรเนี่ย
ดาวน่ากลัวเป็น
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บอก
คุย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 
พี่พลอยโทรมาเว้ามางอจะคำ
คุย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 
พี่พลอย ว่าให้ความสำคัญ
คุยคุย
ยืนยันทุกอย่างหมดความหมาย ตอนนี้ยังบ่สาย
คุยคุยคุย
แม่แอนกลับหัวเหรอ เออแม่แอนกลับหัว
ควาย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 
แม่แอนส่งดาวให้อีกแล้ว แม่แอนส่งดาวให้ถึงพันเดี๋ยวนี้แม่แอน <laughs> ตอนนี้เพิ่งได้สามร้อยดวง บอกแม่แอนส่งดาวให้หน่อยลูก ขอดาวแม่แอนสิ ขอดาวแม่แอนหน่อยเร็วๆแม่จ๋า ขอดาวให้หนูหน่อยแม่
อืม
เห็นแล้ว เห็นแล้วเหรอ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่สายเปย์ มาอีกแล้วมาอีกแล้ววัว นี่ไงตัวอะไรกระต่ายเหรอ
ไม่เอา
มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอนนี้สามร้อยแปดแปดดวงแล้วแม่ทำไมส่งทีละห้าสิบ แม่มาอีกแล้วหรือเปล่าใครมาใครมาแล้ว ใครส่งมาให้อีกแล้ว น้องแอนส่งดาวรัวๆเลยแม่ ไม่แล้วมาแล้วแม่ส่งดาวหนึ่งร้อยดวง
อ้าวมี
ให้พี่พลอยด้วยให้พี่พลอยด้วยเป็นกระต่ายด้วยให้พี่พลอยด้วยเพราะพี่พลอยยังไม่ได้กระต่าย อืม นี่ไง แม่ แล้วพี่พลอยด้วยแบ่งพี่พลอยด้วยพี่พลอยยังไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ส่งมายัง แล้วดูกลับ บอกแม่ส่งที่ลูกพี่พลอยบอกไป บอกแม่ส่งกระต่ายมาให้อีกเร็ว
ให้คนจะไปใจ น้อง
แม่ส่งกระต่ายให้หนูมาไม่จะมาแล้ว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 เร็วพี่พลอยเข้าไปพี่พลอยเข้าไป เย้ พี่พลอยได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไงน้องเพชรเราได้อยู่แล้วเนี่ย อ่ะหมดไปแล้ว แป๊บนึง
แม่คะ ให้เพชรหน่อยแม่
แม่ขาให้เพชรหน่อยแม่ เพชรยังไม่ได้เลยแม่ แม่ขา
เนี่ย ช่วยหนูเลยเดี๋ยวคุณก็เลย
ตกลงมาทายาหมอยี่สิบกล่องก็ไม่พอไปหาหมอหมอบอกว่า ไปหาปู่ ปู่อยู่ข้างในค่ะ ปู่ซักผ้าโอ้มาแล้ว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 ให้เพชรให้เพชร อ่ะสองคนสองคนสองคนพร้อมกัน เออสองคนเดี๋ยวขอโทษขอโทษสองคนเอา
ไม่พูดต่อแล้ว
อันก็บอกได้ได้บอกได้บอกว่า น้องเพชรน้องพลอยไปเรียกพ่อหน่อยไปปลุกพ่อหน่อย เพิ่นผู้นี่เพิ่นผู้พลอยได้ว่า แม่อยู่ไหมอ่ะ แม่แม่อยู่ไหมอ่ะพลอยเลยว่าแม่ไม่อยู่ ไม่ไปพะนะ เศร้านี่แม่แอน
ลูกกับแม่ลงก่อน
จูกเจ้า
ไม่ทัน
วันนี้ข่อยพาข่อยต้องพาขึ้นไปเอิ้นเอิ้นแล้ววันนี้กระบงกระบยอมเข่า เลยบอกว่าพ่อไปดูไก่กับพ่ออยู่ในห้องที่พ่อเลยเอิ้นเอาไปเบิ่งไก่จังค่อยเข้าไป
ทำบ่อยๆจะกันมือ
อืม อย่าโยนใส่ยายสิอย่า น้องเพชร ขอโทษคุณยายก่อน
ยายกลับก่อนนะยายมาใหม่
เอาเหรอ เอาไม่กินส้มตำกับค่อยเหรอ
ค่อยมาใหม่จะออกมาใหม่
เหรอ โอเค
เนี่ยไปราคากันแค่นี้ โอ้ย
เอา เอาจะเห็นเข็มอยู่บ่
เอ๊ะเอาเรื่องเขาไม่มีเอาทุกอย่างไม่ได้แล้ว
เจ๊
ยายมาใหม่นะ ยายกลับก่อนเดี๋ยวยายมาใหม่ มันตกแล้วนะเห็นไหม
ตกบ่ ลิ้นบ่ แล้ว
ยายมาใหม่ ยายจะออกมากินส้มตำใหม่
ต่ำเล้าๆกินไหม โอ้โหอะไรล่ะลูกเพราะอะไร โว้ยบักกอก <laughs> โอ้ย คอยเก็บมาได้หน่วยเดียวนึง กินไหม
ไปแกะพลอยมายืม ไม่มีของขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน
เอาสองอันเดี๋ยวมามาพูดเรื่องความฝันให้ยายฟังหน่อยเมื่อคืนนี้หนูฝันว่าใช่ไหมหนูบอกสิ แม่บอกแม่ก่อน
ตา
แม่จ๋า
แก
หนูอะไรนะ
ฝัน
หนูฝันแม่หนูฝัน
ฝัน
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 ฝัน โอ้โห ฝันอะไรนักหนา
น้ำลายอะไรเป็น
น้ำลายอาจารย์
น้ำบัวตัวเตะ
ไม่กินหน่อยจ้ะ มะขามยังไม่ไปถึงทวดเลย
ไม่ใช่ไม่ให้เด็กให้เพชรก่อน
แล้ว
ของเนี่ยของที่แต่ดูนี่เองอ่ะ
อ๋อไม่ใช่แต่เหรอ
ไม่อยากได้ของของเพชรนะ
จ้าจ้าจ้า
นี่ของเพชรพลอยนะ
โอ้ใช่มันจะไปเด็กคำสั่งมาใส่มิจะสั่ง
นี่หัวใจอ่ะ
ซื้อมะขามมาจากสุรินทร์สุดยอดมากเลยแม่ฤดี <laughs> สวัสดีค่ะ เจ้าว่าหลานหน่อยเจ้าเก่งบ่ ไปสุรินทร์กลับมามาขอนแก่นมาซัมซุงอีกแล้ว เป็นลูกศิลปินต้องเก่งค่ะ ต้องได้เลือดศิลปินมาเลย ถึงจะไม่ใช่เลือดแต่ก็ต้องเลือดเลือดเลือด ต้องได้ค่ะ อืม จับมะขามเอาไหมคะ พี่พลอยผมต้องแกะแล้วพี่พลอยไม่ต้องแกะแล้วพอแล้วค่ะ เอาถุงมาใส่ขยะหน่อย อย่าทำอย่างนี้สิไปเอาถุงมาใส่ขยะเร็วมันเก็บยาก
โอเค
อืม
ไม่กิน เนี่ยก็เก็บบอกตรงนี้ไงอ่ะ ก็เก็บบอกตรงนี้ไงอ่ะ
คุณจินตนา น่ารักจัง
เก็บบอกเก็บบอกตรงนี้ไงอ่ะ
ดูเกมกีฬาน้องน่ารักขอบคุณค่ะ เฮ้ยพลอยมาเพชรวางตรงนี้ลูกวางตรงนี้นะ เอาเม็ดออกด้วย อืมเม็ดออก <laughs> ใครใส่ขาพี่ได้ไงเพชร อืม
อืมไม่กิน ไม่กินเหรอพอกินแล้วนะอ้าม
สู้ยายอยู่ อืม
พอกินแล้วนะอ้าม
นี่มันอร่อยอ่ะนี่อร่อย
อ้ามนนนนนนน อ้ามนนนนนนน
ดูดูดู
มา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 
อืม อันนี้ก็เก็บไปหน่อย หนูเวลาหนูนั่งหนูก็นั่งให้มันมิดชิดหน่อย หนูก็ได้
อืมนั่งกับพี่พลอย
นั่งแบบพี่พลอยหนูก็นั่งแบบให้ดีๆสวยงามหน่อย นั่งอะไรอ่ะซูเซเว อืมนั่งดีๆอืม อืมเอาถุงมาใส่หน่อย ถุงมาใส่ขยะเลย เนี่ยเนี่ยใส่ขยะเลยเอานี่แกะใส่นี่แกะใส่นี่หนู แกะใส่ถุงนี่ อ่ะเก็บช่วยกันหน่อย อืม แกะใส่ อืมทิ้งตรงนี้ ทิชชู่อยู่ไหนเนาะ ทิชชู่อยู่ไหนนะ โห ไม่มาก <laughs> ไม่เข้ายากก็ไม่เข้าหรอกแม่
โอเค
บอกแม่แอม ระวังโทรศัพท์แม่หล่นอีกอ่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอะไร
ทอมมี่
<laughs> สิชมบี้ ขาแบบ N E M O Y อ่านว่า อ่านว่าอย่างพี่น้อง มาทำถุงค่ะ มาดูข้าวค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับค่ะ กลับไปหาแม่เหมือนเดิม
มาโรบาโด
มาดูมาดอ อำเภอนามาดอ ไป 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 คันสิเข้าไปหาทวดขี่มอไซค์เข้าไปหาบ่ได้ เพชรเอ้ยเพชรไอ้ไอ้ไอ้เพชรไอ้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 ที่สกปรกนี่ เพชรเอ้ย ไปนั่งอ่านสุโมโอ้อ่านสุโมใส่หนาเพิ่น เบิ้งลูก ยายบอกให้งับขางับขา เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งมูเจ้าเบิ้งเอาเบิ้งเอาเบิ้งเอานี่อันนี้คือเพชรเด้อ น้องพี่น้อง เบิ้งมาข่อยเบ้าหลายเด้มูเจ้าเบิ้งเอา ไปล้างมือเดี๋ยวนี้ อืม